หน้ากากกระบองเพชร ผู้มีความอดทนและสง่างาม
อุ้ยหุ่นนะดูหุ่นดิ
มีมาดนางแบบนิดๆนะ
หลายคนต่างมองว่าความแข็งแกร่งในตัวเธอช่างน่าชื่นชม
ดูไม่สูงเนาะ
ขาสวยนะน่ะ
ดูเหมือนจะมีอายุ
ไม่ใช่วัยรุ่นนะ
แต่ลึกๆแล้ว กระบองเพชรก็อยากได้การดูแลเหมือนกันกับไม้ประดับชนิดอื่น และวันนี้เธอก็หวังว่าเวทีแห่งนี้จะทำให้ทุกคนรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเธอ หน้ากากกระบองเพชร
I can't believe what you said to me last night. We were alone. You threw your hands up. Baby, you gave up, you gave up. I can't believe how you looked at me with your James Dean glossy eyes, in your tight jeans with your long hair and your cigarette stained lies. Could we fix you if you broke? And is your punchline just a joke? I'll never talk again. Oh boy, you left me speechless. You left me speechless, so speechless. I can't believe how you slurred at me with your half right broken jaw. You pop my heart scenes on my bubble dreams, bubble dreams. I can't believe how you looked at me with your Johnny Walker eyes. He's gonna get you.
And after he's through, there's gonna be no love left to write. And I know that it's complicated, but I'm a loser in love, so baby, raise a glass to men of the broken heart of all my wake up friends. I'll never talk again. Oh boy, you left me speechless. You left me speechless, so speechless. And I'll never love again. Oh, friend, you left me speechless. You left me speechless, so speechless. And after all the drinks and bars that we've been to, would you give it on up? Could I give it on up for you? And after all the boys and girls that we've been through, would you give it on up? Could you give it on up? If I promise, boy, do you? And I'll never talk again. And I'll never love again. I'll never write a song, won't even sing along. I'll never love again. So speechless, yeah. You left me speechless, so speechless. Yeah. Will you ever talk again? Oh boy, why so speechless? You left me speechless, so speechless. Some men may follow me, but you should dead and company. Why you so speechless? Oh, oh.
หน้ากากกระบองเพชรครับปรบมือ พี่ตั๊กครับเสียงอย่างนี้น่าจะเป็นนักร้องหรือว่านักแสดงครับ
พี่ว่านักร้องอะค่ะ
นักร้องนะ
เพราะว่าน้ำเสียงเนี่ยจะมีความเป็นเอกลักษณ์นะฮะมีการแบบว่ามีขึ้นจมูกออกจมูกหน่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ดูลักษณะจากรูปร่างเนี่ยโอ้โหสะโพกใบไม้ไหวมากเลยนะคะทำให้พี่นึกถึงนักร้องอยู่ท่านหนึ่งนะคะบุคลิกก็คล้ายๆกันแล้วก็น้ำเสียงมีขึ้นจมูกคล้ายๆกันคุณดาเอนโดฟิน
ดาเอนโดรฟิน บอกใบ้คณะกรรมการหนึ่งประโยคเชิญครับ
ถ้าคุณจะมา workpoint แต่ดันขับไปพระประแดงแปลว่าคุณมาผิดทางแล้ว
หนึ่งชื่อครับจากคณะกรรมการ
ท่านนี้กำลังจะมาสร้างความเซอร์ไพรส์บนเวที The Mask Singer เขาอยู่ในวงการตลกด้วยนะ หนูเล็กค่ะ
หนูเล็กกากา
ผมเชื่อว่าเธอเป็นนักร้องนี่แหละครับ
ครับ
แต่เป็นนักร้องลูกทุ่งฮะชื่อของเธอเนี่ยก็หมายถึงแมลงที่ตัวเขียวๆด้วยเหมือนกับชุดที่เธอใส่มาในวันนี้ตั๊กแตนชลดาครับ
ตั๊กแตนชลดาครับ
มีความรู้สึกเหมือนป๋าผมว่าเป็นนักร้องสายลูกทุ่ง
ครับ
ผมว่าน่าจะเป็นพี่ทาศิรินทานิยากรครับ
โอ้ย
ศิรินทรานิยากรโอ้ไปรุ่นนั้นเลยพี่นุ้ยครับ
คือวิเคราะห์เยอะมากเลยฮะจนมารู้สึกว่าน่าจะเป็นรุ่นใหญ่ รุ่นเก่า เป็นอดีตนักร้องด้วยอยู่วงการนางงามด้วยนึกถึงคนหนึ่ง
นางงามด้วยเหรอ
พี่เอชุติมา
พี่เอชุติมา
สำหรับจียอนเท่าที่
เดี๋ยวนี่เป็นเกาหลีหรือมอญกันแน่วะเรา เสียงพูดดู monotone มาก
หนูจะพยายามพูดให้ชัดนะคะ
เยี่ยมครับ
ดูจากจริตจักร้านของเขา เหมือนเขาเป็นรุ่นใหญ่ เวลาเขาดูอย่างนี้ อย่างนี้
โพสท่า
ค่ะเขาก็มีความตอแหลด้วย
ไม่ใช่ ภาษาไทยเขาเรียกจริตจักร้าน
ครับผม
จริตไม่ใช่ตอแหล
จริตจักร้าน
ไม่ใช่แล้วอันเนี้ยตอแหลอันเนี้ยใช่
หนูคิดว่าเขาเป็นพี่อ้นสีพัน
ใช่โอ้
พวกคุณลืมนึกถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นระดับนางเอก แล้วหุ่นดีแบบนี้ด้วย
ใครอ่ะ
ชื่อว่า ประมือ รัว
บังคับด้วย
ปรบมือรัว
กรีด
3 4 เขาคือเชียร์ที่คำพรครับผม
เรียกได้ว่ายากมากเลยนะครับสำหรับการคาดเดาตัวตนของหน้ากากกระบองเพชร และภายใต้หน้ากากจะใช่เชียร์ที่คำพร อ้นศรีพันธ์ เอชุติมา หนูเล็กก่อนบ่าย ศิรินทรานิยากร ดาเอนโดรฟิน
ถึงเวลาของกรรมการแล้วครับเราจะเริ่มจาก กระบองเพชรก่อน
ครับ
2 นาทีจับเวลาพี่อ๋อยครับ
ละครเรื่องล่าสุดที่คุณเล่นเล่นกับคุณกันกันตะถาวรใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
โกหกโกหก
คุณเป็นนักร้องหรือนักแสดงครับ
เป็นได้หมดค่ะ
คุณเป็นพิธีกรคุณเป็นตลกคุณเป็นภรรยาที่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ไหมครับ
ถามว่าอะไรนะคะ
เอา
เป็นอะไรบ้างนะครู เป็น
นักแสดง
นักแสดงพิธีกรและภรรยาที่ดี
นักแสดงดีพิธีกรดี ภรรยา ต้องไปถามผัวดิฉันค่ะ
พี่นุ้ยครับ
ของเขาลูก
คุณอยู่เวทีขาอ่อนใช่ไหมฮะ
ก็ต้องมาลองจับดูว่าอ่อนไหม
คุณเป็นนักร้องลูกทุ่งหรือเปล่าครับ
ลูกทุ่งก็ลองได้นะ
คุณมีเพลงที่ดังแล้วคนทั้งประเทศร้องตามได้ไหมคะ
แล้วแต่ว่าเขาอยากร้องตามหรืออยากร้องนำหรืออยากร้องก่อนหรืออยากร้องหลังหรืออยากร้องซ้ายหรืออยากร้องขวาหรืออยากร้องหน้าหรืออยากร้องหลังตึ๊บตึ๊บ
ระหว่างคุณกับจียอนใครน่ารักกว่ากันคะ
ก็ต้องเป็นพี่จียอนอยู่แล้วสิคะ
จียอนน่ารักกว่า เรียกพี่
คือความที่คุณเป็นกระบองเพชรเนี่ยคุณก็จะต้องมีหนามรอบตัวและทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราจะกอดคุณเนี่ยการจะกอดคุณเนี่ยจะกอดยังไงในเมื่อคุณมีหนามรอบตัวแบบนั้นคุณมีวิธีไหมคะ
จะรักกับบองต้องเรียนรู้ที่จะเจ็บ
อ้วนเชื่อว่าคุณเป็นคนคนนี้แหละแล้วคุณมีเอกลักษณ์ในเสียงของคุณด้วยใช่ไหมคะเวลาที่คุณทำเสียงอยู่หน้าจอเนี่ยให้ประชาชนทุกคนหัวเราะตามคุณเนี่ย คุณจะทำเสียงแบบเนี้ย
ไม่น่ารักเลยกากา
ยังใช่ไหม
ใช่ไหมคุณทำแบบนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวลองทำแบบนี้ให้ดูหน่อยสิคะ
ไม่น่ารักเลยอะกากา
เหมือนเลยว่า
ชัดเลย
ชัดถ้อยชัดคำมาก
จริงๆด้วย
พูดเป็น
ถ้าใช่จริงๆอ่ะหนูเล็กเขาจะต้องพูดภาษาอังกฤษด้วยฮะ
ใช่ค่ะ
พูดภาษาอังกฤษฮะ
แมน
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนอ่ะ
หมดเวลา และผู้ที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป คือ
กระบองเพชร
เสือ
กรรมการ เชียร์ใคร
กระบองเพชร
กระบองเพชร
หนึ่งคนจะเข้ารอบไปสู่รอบ semi-final
เสือ
กระบองเพชร
ว้าว
คนที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปคือ
เสือ
หน้ากาก กระบองเพชร
ใครอ่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ชื่นชอบแล้วก็เชียร์ครั้งหน้าค่ะ สนุกสนานแน่นอนค่ะสำหรับบองเพชรเอาให้มันเพชรหลุดกันไปเลยทีเดียวค่ะ